ช่วง FollowRes สนับสนุนโดย BM Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ 0869534752 Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้ง งานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ 0858809106
ค่ะยังอยู่กับนุชนะคะกับช่วง FollowRes เรายังอยู่กันที่นี่นะคะกับครัวสัตบัน เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าที่นี่เขาจะมีเมนูอะไรเด็ดๆอร่อยๆให้เราชิมกันค่ะตามมาเลยค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมเรากลับมาอยู่กับเจ้าของครัวสัตบันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรบกวนทางคุณเอสแนะนำตัวให้ทางคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ครับผมชื่อประสมบรเที่ยงตรงนะครับชื่อเล่นชื่อเอสครับ
ค่ะค่ะนุชขออนุญาตเรียกคุณเอสนะคะสั้นๆค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
จะรบกวนถามคุณเอสนิดนึงว่าที่มาที่ไปของร้านเนี้ย
อือฮึ
เป็นยังไงเพราะอะไรถึงมีความคิดที่มาทำร้านที่นี่
ก็เริ่มจากที่ตอนแรกจะมีแค่ห้องพักก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าวิวมันสวยก็เลยเพิ่มเป็นร้านอาหารขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วประเภทของเมนูอาหารที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เมนูที่มีที่นี่ก็จะเป็นอาหารเป็นนานาชาตินะครับมีไทยญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปครับผม
ค่ะ อืมก็คือเป็นอาหารนานาชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็แสดงว่าเชฟของที่นี่ก็ถนัดอาหารทุกประเภท
ทุกประเภทเลยครับ
ทุกประเภท
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอื
ใช่ครับ
ค่ะแล้วช่วงเวลาเปิดปิดเปิดทุกวันหรือว่ามีปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันครับไม่ปิดนะครับเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่10โมงถึง4ทุ่มครับ
ค่ะเปิดช่วงกี่โมงคะ 10 โมงถึง4 ทุ่มค่ะช่วงเวลาไหนเป็นช่วงพีกของที่นี่ค่ะ
ใช่ครับ
peak time
ก็ประมาณ5โมงครึ่งอะครับประมาณตั้งแต่5โมงครึ่งขึ้นไป
อืม 5 โมงครึ่งขึ้นไปใช่ไหมคะเพราะว่าวิวก็จะสวยด้วยถูกไหมคะ
ครับผมใช่ครับ 5 โมงเย็นครับผม ใช่จะเห็น 2บรรยากาศครับจะเห็นทั้งกลางวันแล้วก็เห็นกลางคืนด้วยใช่
ค่ะ อืม ค่ะจุดเด่นของที่นี่ก็คือ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ใช่ครับก็พยายามสร้างให้เน้นที่แบบไม่ไปรบกวนธรรมชาติมากอะครับ
อื
ให้สร้างให้มันเป็นธรรมชาติอยู่ครับผม
ม ค่ะเส้นทางนี่รบกวนคุณเอสบอกทางคุณผู้ชมอีกทีได้ไหมคะว่ามายังไง
ครับผมก็เส้นทางเข้าง่ายๆคือเข้าทางสนามกอล์ฟพูนาคานะครับ
ค่ะ
ครับผมตรงเข้ามาก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยครับ
ค่ะอืมค่ะ
ครับอะฮะหรือถ้ามาไม่ถูกยังไงก็จะมีเบอร์โทรติดอยู่ที่ป้าย
อ๋อก็คือมีป้ายบอกทางมาตลอดใช่ไหมคะ
นะครับก็โทร ใช่ๆจะมีป้ายตลอดครับผม
ค่ะอืมค่ะอย่างที่นี่เนี่ยรับ นอกจากเป็นลูกค้า walk in มาแล้วเนี่ย
ครับผม
มีรับงานอะไรเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ครับก็รับจัดงานเลี้ยงทั่วไปนะครับ
ค่ะ
งานสัมมนาหรือว่างานประชุมต่างๆก็รับครับผม ครับก็จะมีห้องส่วนตัวรับรองครับมีห้องรับรอง
อืมค่ะแล้ว ค่ะ แอบได้ยินว่ามีห้องคาราโอเกะด้วย
ใช่ครับมีคาราโอเกะอยู่ครับ
ใช่ไหมคะรองรับได้กี่ท่านคะ
ก็ประมาณน่าจะประมาณสัก10ท่านน่าจะได้อยู่ครับ
ค่ะ แล้วอย่างพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับถ้าเกิดมุดมาจัดงานเลี้ยงเล็กๆอย่างเงี้ยได้รับจุแขกได้ประมาณกี่คนได้
ถ้าจัดงานเลี้ยงจริงก็ประมาณ40คนนี่น่าจะได้อะฮะ 40
40 หรือไม่ก็ไม่ over 50
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมคะอืม
ครับ 40 50 คนครับ
ค่ะ อืมค่ะหลังจากที่เราพอจะทราบประวัติคร่าวๆของที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะช่วงหน้าว่า วันนี้คุณเอสเตรียมอาหารอะไรไว้ให้เราบ้าง
BM Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้ง งานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ
แล้วเราก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันนะคะอาหารละลานตามากค่ะ เรามาเริ่มกันจานแรกดีกว่านะคะเดี๋ยวให้คุณเอสมาแนะนำนะคะ
ครับผมเริ่มจากจานนี้นะครับเป็นกุ้งผัดซอสมะขามนะครับก็จะเราจะเลือกกุ้งที่ค่อนข้างไซซ์จะใหญ่หน่อย
จานนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็มาปรุงกับซอสมะขามสูตรเด็ดของเชฟทางร้านเราอะครับ
อืม ค่ะโอเคหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
ครับผม <chuckles>
อืม
ครับผม
ตัวนี้นี่
อันนี้เป็นหมูสัตบันนะครับ
หมูสัตบันค่ะ
ใช่ครับก็เราก็จะใช้ชิ้นส่วนชิ้นของหมูเนี่ยเราจะเลือกส่วนที่ค่อนข้างที่จะเนื้อที่จะติดมันนิดๆนะครับแล้วก็ไม่แข็งมาก
อา ค่ะ
นะครับครับผมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเหมือนกันครับผม
อืม น้ำจิ้มสูตรเด็ด
ใช่ครับอันนี้มาทุกโต๊ะใช่ครับอันนี้มาทุกโต๊ะนี่ต้องสั่งครับ
ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะ <chuckles> อืมแอบเห็นมีกระเทียมดองด้วย
อะฮะ ใช่ครับครับผมใช่ครับ
นะคะ ค่ะ ตัวฝั่งนี้นี่เหมือนจะแอบออกติดไปทางอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับอันนี้เรามาประยุกต์กันนิดหน่อยครับอันนี้ก็จะเป็นแซลมอน180องศานะครับ
ใช่ไหมเอ่ย ค่ะ อ๋อ
ครับผมครับผมก็จะใช้แซลมอนที่เป็นเนื้อที่เป็นแซลมอนจากนอร์เวย์อะครับมาใช่ครับมาผสืมกับ
180 ค่ะ นอร์เวย์ อ ม
สูตรเด็ดของเชฟเหมือนกัน
ค่ะก็คือเป็นแซลมอนนำเข้ามาเลย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับเป็นแซลมอนนำเข้ามาเลยของนอร์เวย์เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม
ครับ ส่วนอันนี้
เห็นตัวนี้เป็นแซลมอนเหมือนกัน
ครับครับผมเป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเหมือนกันครับ
ค่ะอืม
ครับก็ลองมาชิมกันได้ครับ
เหมือนเป็นระหว่างญี่ปุ่นกึ่งไทยใช่ไหมคะอืม
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับก็จะเอามาประยุกต์กันสักหน่อยครับผม
ค่ะ อืมส่วนจานสุดท้ายคือ
นะฮะ ตอนสุดท้ายนี้เป็นแซลมอนโรลนะครับ
จานนู้น แซลมอนโรล
ครับผมก็จะเหมือนกันครับใช้วัสดุจาก
ค่ะ
ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ก็เป็นของสูตรของทางร้านเหมือนกันครับ
สูตรทางร้านเพราะแอบเห็นเนื้อเยิ้มๆข้างในด้วยเหมือนมีครีมใช่ไหมคะน่าทานมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ <chuckles>
งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีความอร่อยพิเศษตรงไหน ค่ะ ขอสตาร์ตที่ตัวกุ้งก่อนได้ไหมตัวโตมากเลย
ได้เลยครับ อะฮะ
ขออนุญาตหั่นนะคะ
ครับผม
<chuckles>
<chuckles>
อย่างเชฟที่นี่นี่เป็นเชฟที่มาจากที่ไหนอะคะเป็น
ก็มาจากใช่ครับเป็นคนไทยครับ
คนไทยใช่ไหมคะ อืม
ครับ
อืม บอกว่าถึงเนื้อมะขามมาก
<chuckles> ครับผม
<chuckles> นี่ถ้าได้ข้าวสวยสักจานนะคะเด็ดเลย <chuckles>
<laughs>
อย่าง
ลองดูอันนี้ไหมครับเพราะจะค่อนข้างจะขึ้นชื่อมาก ครับผม
ตัวนี้นี่ต้องกินคู่กับ
ได้ครับกินคู่กันก็ได้ครับครับผมครับผม
กระเทียมดองใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ รู้สึกว่าทานคนเดียวจะแอบเขิน เป็นเพื่อนสักนิดก็ดีนะคะ <chuckles>
<laughs> อา อ๋อไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ <chuckles>
อืม
รสชาติจะจัดสักหน่อยนะครับผม
ไม่น่าเชื่อว่ามันเข้ากันมากเลยนะคะ
อือ ฮึๆครับผม
อืม รู้สึกว่าหมูนี่เหมือนมีการเอาไป
ใช่ครับเอาไป
ทำให้สุกก่อนที่จะมาทำ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมาทำอีกทีหนึ่งครับ
อืมโอเค นี่มาจานนี้ดีกว่าเราแอบชิม ของดิบ
<chuckles>
<chuckles> ซอสนี่เป็นซอสพิเศษจากที่นี่
ใช่ครับก็จะเป็นสูตรของที่นี่เลยครับ ก็จะไม่เหมือนที่อื่นครับ
ปกติเราจะต้องกินกับวาซาบิถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อะฮะ
รู้สึกได้กลิ่นวาซาบินิดๆด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นสูตรโดยเฉพาะเลยครับนะฮะอะฮะ
อืม
ก็จะมี เป็นวาซาบิด้วยครับผม
ดีค่ะ จานนี้นี่เหมือนเป็นลูกครึ่ง
ประมาณนั้นเลยครับเพราะเอามาประยุกต์กันครับเอามาผสมกันครับ
ถูกไหมคะ อือฮึ โอเค
ลองหัวปลาแซลมอนนะครับ
จานต่อไป ปลาแซลมอน
อา ครับ
ตัวนี้ หัวปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
ครับ
ถูกไหมคะ
แซลมอนต้มซีอิ๊วนะครับครับผมครับ
อืมต้มซีอิ๊วต้มซีอิ๊วค่ะ อืมกลิ่นหอมมากเลยหอมซีอิ๊วมากค่ะ
กลิ่นหอมนะครับ เพราะว่าจะเป็นสูตรของที่นี่เลยครับใช่ครับ
เป็นสูตรที่นี่ ใช่ไหมคะอืมคือถ้าจะกินต้องมาที่นี่เท่านั้น
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
นะคะ คือ ซีอิ๊วกับเนื้อแซลมอนน่ะมันเข้าไปเลยนะคะ
อืม ครับๆๆจะเหมือนกับเราเอาเข้าไปต้มอะแหละครับใช่ครับครับผม
อือฮึ ค่ะอืมก็คือต้มให้เข้าเนื้อ
ใช่ครับ
รสชาติดีค่ะอืม
ทีนี้มาจานสุดท้าย
ส่วนจานสุดท้าย
เรามาทางนี้เลยครับ
โอเค อันนี้ก็พิเศษ อย่างที่บอกเมื่อกี้แอบเห็นเยิ้มๆข้างในตัวนี้ข้างในนี่คืออะไรอะคะ
ใช่ครับ <chuckles> อันนี้จะเป็นเหมือนมายองเนสครับ
มายองเนส
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค อืม ชอบตรงนี้มากเลยเนาะอืม
อือฮึอร่อยใช่ไหมครับ
<chuckles> อร่อยค่ะอร่อย
<laughs>
ปกติไม่ค่อยเห็นที่อื่น
ครับ ครับ
เขาอย่างดีก็ใส่วาซาบิ
ใช่ๆๆใช่ใช่ครับใช่
ไม่มีแบบเป็นมายองเนสอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็เป็นลูกครึ่งอีกแล้ว
ใช่ครับประมาณครึ่งผสมกันไปครับ
นะคะ อืม ลูกครึ่ง ค่ะ หลังจากที่เราชิมอาหารอร่อยๆกันที่นี่ไปแล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาชิมอาหารอร่อยบรรยากาศดีๆมาได้ที่ครัวสัตบรรณนะคะถ้ามาไม่ถูก โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอสมากนะคะที่เปิดโอกาสให้ทางเราเนี่ยได้มาชมมาชิมอาหารอร่อยท่ามกลางบรรยากาศดีๆ
ได้ครับ ได้ครับครับยินดีครับผม
ที่นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับๆๆๆครับ
ค่ะตอนนี้หมดเวลากับนุชแล้วนะคะกับช่วง FollowRes สัปดาห์หน้าเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า พิธีกรท่านไหนจะพาคุณไปชิมอะไรนะคะช่วงนี้นุชขอลุยก่อนนะคะ